สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมโจนินนาสินชัยในรายการ The Gardener คนรักสวนนะครับ รายการที่จะทำให้คุณนั้นรู้จักและก็รักสวนมากยิ่งขึ้นครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับเฟอร์นิเจอร์สนามกัน การเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์สนามนั้นมีปัจจัยที่ต้องคำนึง 2-3 อย่างครับ เรื่องแรกเรื่องของวัสดุอุปกรณ์นะครับ เรื่องที่ 2 เรื่องของดีไซน์สไตล์การออกแบบของเฟอร์นิเจอร์สนามนั่นเองครับ ถ้าเราเลือกให้ถูกนะครับ เหมาะสมกับสวนของเรา จะทำให้สวนของเรานั้นสวยได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวครับ แต่ตอนนี้พักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปลุยแหล่งซื้อเฟอร์นิเจอร์สนามกันครับ ในช่วงลุยแหล่งแต่งสวนครับ
กระเบื้องแกรนิโตจะสวยเมื่อปูเว้นร่องเพียง 0.2 มิลลิเมตร 0.2 มิลลิเมตรชิดแค่ไหน ชิดกว่าเหรียญสลึง บัตร เข็ม หรือแม้กระทั่ง ผมเอง แต่ถ้าเป็นแซนดี้มดนางแบบ ก็ผ่านไม่ได้อยู่ดี แต่ยาแนวไหลจระเข้เทอร์โบพลัสสามารถไหลลงร่องเล็กและหยุดโดยอัตโนมัติ แน่นทนขึ้นเมื่อใช้กับกาวซีเมนต์จระเข้เงิน จระเข้เทอร์โบพลัสและจระเข้เงิน คู่แท้แกรนิโตจระเข้มาตรฐานอเมริกา
พ่อ ทำไมต้อง Panasonic LED
มันกินไฟน้อย ประหยัดมากนะแม่
ทำไมต้อง Panasonic LED
ไม่แผ่ความร้อนไม่มี UV
ทำไมอายุการใช้งานนานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย
ทนด้วย
ตอบทุกเหตุผลคนในบ้านเปลี่ยนหลอดไฟคราวหน้า เลือก Panasonic LED
Panasonic.
ผมทุกเส้นมีค่ามาก ใครล่ะจะยอมให้เสียไปง่ายๆ แชมพูเบอร์กามอตสระทุกวันช่วยลดปัญหาผมขาดหลุดร่วง เชื่อมั่นในคุณภาพเบอร์กามอต
เรียบร้อยแล้วครับผม
ระบบล็อกของเฮเฟเล่แข็งแรงมั่นใจ
โอ้โห อย่างนี้จะให้เจ้า killer ของผมเนี่ยไปทำอะไรล่ะครับ
บอนไซเป็นไม้แคระเหมาะกับการเพาะเลี้ยงเพื่อเป็นงานอดิเรกหรือพักผ่อนในยามว่าง ว่างมากเลย ไม่มีอะไรทำเฮเฟเล่ซื่อสัตย์เรื่องเฝ้าบ้าน
ความสดชื่นจากวัตถุดิบธรรมชาติ 100%
Health Cuisine and Beauty Festival ครั้งที่ 12 ช็อปจุใจกว่า 300 บูธกับมหกรรมสินค้าสุขภาพอาหารความงามที่ดีที่สุด อัปเดตเทรนด์แฟชั่นใหม่และปรึกษาปัญหาสุขภาพฟรี กับ 5 คลินิกทางเลือกที่ดีที่สุดในไทย พร้อมอร่อยไปกับ 10 น้ำพริกในตำนานที่หากินได้ยาก และตื่นตากับโซนใหม่ Farmer Market ที่รวบรวมสุดยอดสินค้าปลอดสารพิษส่งตรงจากไร่ถึงมือคุณ Health Cuisine and Beauty Festival 2-6 กรกฎาคมนี้ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อมรินทร์ครีเอท
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สุขุมวิท 24 นะครับร้านที่จะพาไปช้อปปิ้งร้านนี้เลยครับร้านดีสวัสดิ์ตามมาเลยครับ และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับพี่ไม้นะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านดีสวัสดิ์นะครับเน้นขายเฟอร์นิเจอร์สนามครับสวัสดีครับพี่ไม้ครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ไม้ครับ
ครับ
ขอปรึกษาหน่อย
อ่า
ขอคำแนะนำหน่อยว่าถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมดูอยู่แล้วอยากจะมาหาเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์สนามเนี่ยต้องคำนึงถึงอะไรอันดับแรก
ได้ครับ ครับ ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเฟอร์นิเจอร์สนามในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันมีวัตถุดิบหลาย
ครับ
ๆ อย่างให้เลือกนะครับตอนนี้เนี่ยมันจะมีอย่างของดีสวัสดิ์เราจะเน้นงานไม้สัก
งานไม้สัก
นะฮะ ซึ่งทนแดดทนฝนได้ดีตัวเลือกอื่นก็จะมีเป็นงานหวายเทียมนะครับงานอลูมิเนียมนะครับแล้วก็งานสแตนเลสสตีล
ครับ
นะฮะซึ่ง look แต่ละอย่างหรือว่าดีไซน์แต่ละอย่างหรือการใช้งานแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลยครับผม
ใช่ครับเพราะว่าอย่างสมมุติงานไม้สักเนี่ยเราจะถือว่าเป็นงานค่อนข้าง มีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในลักษณะคนที่แต่งบ้านในลักษณะ
ครับ
home นิดนึง หรือ
โฮมมี่โฮมมี่
homey homey แบบหวานๆคือสไตล์ธรรมชาติเนี่ยจะชอบลักษณะของงานไม้
ครับ
แต่บางคนเนี่ยเวลาแต่งบ้านลักษณะเหมือนกับค่อนข้างชิคนิดนึง
ครับ
นะครับเขาก็จะเอาวัสดุซึ่งเป็นไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือสแตนเลสสตีลนะฮะซึ่งมีความวิ้งในตัว material หรือมีสีให้เลือกเยอะกว่านั้นคำถามก็คือจุดประสงค์โอเคสไตล์การแต่งบ้านหรือการแต่งสนามเนี่ยมันเป็นลักษณะไหน
ครับ
นะฮะแล้วตรงนั้นเนี่ยเราก็มาเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมกัน
ฮะ พี่แล้วอย่างหวายเทียมนี่เข้ากับสไตล์ไหนครับ
ครับ หวายเทียมเนี่ยมันจะเป็นค่อนข้างกึ่ง conservative นิดนึง เพราะว่ารูปลักษณ์ของหวายเทียมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของงานสาน
ครับ
มันเป็นเทรนด์ที่มาประมาณน่าจะ 4 ปีได้ละ
ฮะฮะฮะเริ่มมาเหมือนกัน
4-5 ปีได้ละ นะครับแล้วตอนนี้คือคนเขาทำค่อนข้างเยอะมากเลยมีสินค้านำเข้ามาทำในประเทศเองก็เยอะเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับ เพราะงั้นการแข่งขันงานหวายเนี่ยค่อนข้างสู้กันสูง คือจริงๆเนี่ยต้องเข้าใจว่าในส่วนของวัตถุดิบของเฟอร์นิเจอร์สนามหรือเทรนด์ของมันเนี่ยมันจะมีเทรนด์ของวัตถุดิบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะอย่างสมมติเทรนด์ช่วงแรกๆเนี่ยออกมาก็จะเป็นงานไม้มาก่อนนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็พอหลังจากงานไม้มางานสแตนเลสเริ่มมาแรง
ครับ
พองานสแตนเลสเริ่ม drop ลงไปเนี่ยงานหวายเทียมมานะครับ
อืม
ซึ่งเทรนด์ณปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นเทรนด์ในส่วนของอลูมิเนียมที่มาเล่นกันเยอะขึ้น
อืม ครับ
แต่เทรนด์ของอลูมิเนียมเนี่ยค่อนข้าง fade ลงมาละ แล้วเทรนด์ของงานไม้จะกลับมาใหม่
ก็คล้ายๆแฟชั่นนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ก็จะมีทางเลือกแล้วก็วนกลับมาพี่ไม้ครับแล้วที่ดีสวัสดิ์เนี่ยก็คือมีทุกอย่างที่พี่พูดถูกไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์สนามมีให้เลือกหลากหลาย
ใช่ครับ
นะครับรบกวนพี่พาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ เชิญ อันนี้เป็นงานไม้สักก่อนเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นชูซากิคอลเลกชันนะครับ เราถือว่ามันเป็น bench เรา modify size ต่างๆ เกิดขึ้นมา เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเป็น bench สนามทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ตัวใหญ่มากนะฮะ
ใหญ่ๆนะ
แล้วพอถึงเวลาจริงๆเนี่ยตลาดเอเชียหรือตลาดบ้านเราเองจะไม่ค่อยชอบ เราทำขึ้นมา modify ขึ้นมาเพื่อให้มัน slim แล้วสามารถเข้ากับสวนหรือว่ามุมต่างๆ ได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะฮะ และส่วนหนึ่งเนี่ยเราพยายามทำให้มันน้ำหนักเบา
น้ำหนักเบา
แล้วก็การใช้งานการเคลื่อนย้ายจะสะดวกมากขึ้น
ผมไม่เห็นตะปูเห็นน็อตอะไรเลยพี่เขาหลบไว้ไหนอะพี่อันเนี้ย
นะครับ อย่างตัวพวกนี้เนี่ยทั้งหมดจะอยู่ด้านล่างทั้งหมด
ครับ ด้านล่างไหน
อย่างสมัยก่อนเนี่ยนะครับเฟอร์นิเจอร์สมัยก่อนเนี่ยการจอยการอะไรเนี่ยจะค่อนข้างจอยแบบซื่อๆก็คือจอยจากด้านบนใช่
ตรงๆเลย ฮะ
นะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยเราพยายามเก็บงานให้เรียบร้อยขึ้น
พูดถึงการดูแลรักษาก็อยู่ได้นาน
การดูแลรักษานะครับนิดนึงนะครับในส่วนของงานไม้เนี่ยนะครับต้องเข้าใจว่าเฟอร์นิเจอร์ไม้ทั่วไปเวลาโดนแดดโดนฝนเนี่ยสีของไม้จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่
ครับผมเป็นธรรมชาติ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นลูกค้าต่างประเทศเขาก็จะชอบลักษณะสีไม้ซึ่งเปลี่ยนเป็นสีซีดแล้วต่างชาติก็ชอบสีอย่างนั้น
ใช่
นะครับแต่ถ้าบอกว่าในตลาดเอเชียก็ตามหรือคนไทยก็ตามเรายังชอบความเป็นไม้สักทอง
กิบกิบดูแบบเป็นเหลืองๆอย่างเงี้ยตลอด
อยู่ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยการ maintenance ของงานไม้เนี่ยคือต้องมีการลง oil นะฮะลง oil ก็คือจะเป็นน้ำมันไม้สักนะครับซึ่งเวลาการลงไปเนี่ยมันจะรักษาสีเนื้อไม้ได้ประมาณ8ถึง12
อ๋อ ฮะ
เดือน
อันนี้คืออะไรพี่ดาวกระจาย
กับ อ๋อตัวนี้นะครับเป็นตัว
นี่
Star Stool นะครับ
สตาร์ สตู
Star Stool ก็คือตัวนี้ inspiration ของมันเนี่ยมาจากตัวหมอนสามเหลี่ยมนะครับ
อ๋ออย่างนี้
ใช่นะครับ
โอ้
ตัวนี้เป็นตัวที่ได้งาน D Mark กับ G Mark ของกรมด้วยนะครับเราเอาความละเอียดของการต่อรอยต่อของตัวผ้าเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นลักษณะงานไม้แทน
ครับ แต่เราเอามาทำเป็น
Stool ครับ
ก็คือนั่งก็ได้
ถูกต้องครับ
นะครับหรือจะเป็นโต๊ะวางกาแฟวางอะไรก็ได้เพราะว่า
Coffee Table
เขาไม่ร่วงแน่นอน
ครับใช่
นะครับแล้วก็ล็อกติดเลยคราวนี้ลมเลิมอะไรไม่เป็นไร
ครับตัวนี้เป็นตัวที่ได้รับความสนใจจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันมี character ความเป็นไทยด้วยและมีความ modern
ครับ
ในตัวมันเองอยู่
อันนี้ก็เป็นป้ายที่สองที่พี่จะหยุดจอดใช่ไหมพี่
ครับใช่ครับตัวนี้
มีความโดดเด่นยังไงพี่อันนี้
ครับตัวนี้นะครับชื่อ Wave Collection นะครับข้อแตกต่างของมันเนื่องจากว่าโดยปกติเนี่ยเฟอร์นิเจอร์สนามทั่วไปเนี่ยนะครับเส้นต่อหรือเส้น gap ของมันเนี่ยจะเป็นเส้นตรงทั้งหมดนะครับซึ่งมันค่อนข้าง
ใช่
conservative มากเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ดีไซเนอร์ก็เลยพยายามเพี้ยนทุกอย่างทำให้มันมี wave มีการเคลื่อนไหวของตัวลายเส้น
ดูเก๋ไก๋นะพี่นั่งแล้วก็ คือ feeling
มีความแตกต่าง
ไม่ได้ต้องเส้นตรงอย่างเดียว
ถูกต้องครับ ครับมาดู bench ตัวนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันครับตัวนี้นะครับครับเป็น
เนี่ยนะฮะ เรานั่งได้ไหมพี่
เชิญครับเชิญ
ครับ
ตัวนี้นะครับเป็นตัว Terra Bench นะครับซึ่งเราพยายามออกแบบโดยการเพิ่มเป็นกระถางต้นไม้นะครับคือมันจะเป็นถังสแตนเลสอยู่ตรงนี้ซึ่งสามารถจะวางต้นไม้หรือเครื่องดื่มหรืออะไรก็ได้คือปกติเนี่ยเฟอร์นิเจอร์สนามเนี่ยหลังๆเนี่ยมันต้องพยายามมีลูกเล่นให้กับมันบ้างแล้วก็ตอนนี้มันจะมีคอนเซปต์หนึ่งซึ่งค่อนข้างอินมากก็เป็นลักษณะของงานคอนเซปต์Inside
อ๋อ
Out
Inside Out
ใช่ครับ Inside Out คืออะไรนะครับเราต้องเข้าใจว่าเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านเนี่ยปกติเนี่ยจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ซึ่งมีเป็นเบาะหนาๆหรืออะไรนะครับซึ่งเฟอร์นิเจอร์นอกบ้านเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์แข็งๆทั่วไป
ฮะ อย่างนี้นะครับ
ใช่ครับนะครับปัจจุบันอาจจะผมพาไปดูด้านนี้เชิญครับ
ได้ครับ
อย่างตัวนี้เนี่ยนะครับเราก็คือทำเป็นโซฟาสำหรับ
ครับ
outdoor โดยเฉพาะ นะครับซึ่งสิ่งที่แตกต่างถ้าเทียบกับเฟอร์นิเจอร์ภายในเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของผ้าแล้วก็ในส่วนของตัวฟองน้ำข้างในนะฮะวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยมันต้องเป็นตัวสำหรับงาน
ครับ
outdoor ก็คือกันน้ำโดยเฉพาะเลย
เดี๋ยวนะพี่ผมยังไม่เข้าใจ
ครับ
Inside Out ของพี่แปลว่าผมก็ไม่เห็นอะไร Inside
Inside ก็คือถึงบอกว่าเอาเฟอร์นิเจอร์ภายในเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือไปไว้นอกสนามได้
อ๋อก็เหมือนกับอันนี้จริงๆใช้คอนเซปต์ว่าเอาเฟอร์นิเจอร์ที่เหมือนเราหยุดใช้ในบ้าน
อยู่ในบ้านใช่
เอามาใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์สนาม
ถูกต้องครับตัวผ้าที่ใช้เนี่ยเป็นตัวผ้าซัมเบร่าเป็นตัวอะคริลิกซึ่งนำเข้ามาจากอเมริกา
เป็นผ้าอะคริลิก อ๋อครับซึ่งทำให้ไม่เกิดเชื้อราสิอย่างนี้
นะครับแล้ว น้ำไม่เข้าด้วยเป็น waterproof ด้วยครับใช่
น้ำไม่เข้าด้วย อ้าวแล้วฟองน้ำก็ต้องเปลี่ยน
ฟองน้ำก็ต้องเปลี่ยนฟองน้ำก็จะมีฟองน้ำลักษณะซึ่งเป็น dry foam ก็คือฟองน้ำปกติเนี่ยจะเป็นฟองน้ำซึ่ง absorb น้ำ
ครับ
ก็คืออมน้ำถูกไหมฮะ
เขาถึงชื่อฟองน้ำไงพี่
ใช่แต่ว่าฟองน้ำสำหรับ outdoor จริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นฟองน้ำซึ่งน้ำทะลุ ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวชุดปิกนิกนะครับซึ่งเราถือว่า มีความแตกต่างคือเราทำเป็นลักษณะห้องไปเลยนะครับมันมีขนาดประมาณ2เมตรคูณ2เมตรสี่เหลี่ยมนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเราเห็นลูกค้าหลายคนพยายามเรามีสนามอยู่เราจะจัดรูปแบบสนามยังไงนะครับซึ่งตอนนี้เราทำเป็นลักษณะเหมือนกับโครงสร้างสำเร็จรูปขึ้นมา
เป็นห้อง อย่างนี้ไปเลย
นะฮะโดยที่มีหลังคาเนี่ยเป็นหลังคาลักษณะของงานตะข่าย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยถามเปียกไหมเปียกนะฮะแต่ว่าในลักษณะถ้าลมมัน
อ๋อฮะ
มีลมแรงๆหรืออะไรเนี่ยลมสามารถจะลอดผ่านได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการใช้งานของเราเนี่ยเราถือว่าอันนี้มันเป็นพื้นที่ห้องห้องหนึ่งคุณสามารถจะจัดเป็นลักษณะของโต๊ะกินข้าวก็ได้ห้องนั่งเล่นหรือโซฟาหรืออะไรก็ได้
พี่นี่มันโต๊ะกลมแบบมีดีไซน์นะ
ครับ ถูกต้องครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Terra Collection Bench ของมันคือ5ตัวต่อ1วงกลมนะฮะแต่เรื่องการใช้งานหรืออะไรเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับทำ
ครับ
curve ทำอะไร
ว้าว
ทำรูปแบบในตัวของมันเองสร้าง curve สร้างรูปลักษณ์ของมันได้
เท่จังเลยพี่
นะครับ ถึงเวลาจริงๆเนี่ยเราจะใช้เป็นลักษณะโต๊ะทานข้าวก็ได้หรือว่าเราจะจัดเป็น
บอก
bench สนามเป็น curve เป็นอะไรขึ้นมาก็ใช้ได้
จัดประชุมได้นั่งเรียนตรงนี้นะครับเดี๋ยว
ถูกต้องครับ
ว่ากันไป present
ใช่
แต่ผมว่า สิ่งที่น่ารักที่สุดก็คือยังคงไว้ด้วย ร่ม
มันเป็นคอนเซปต์พื้นฐานของเฟอร์นิเจอร์สนามซึ่งยังนิดๆหน่อยๆยังต้องมีเก็บไว้อยู่
เพื่อ ต้องมีนะครับน่ารักมากแล้วจริงๆรายละเอียดเขาเยอะมากนะครับ
ถูกต้องครับ
texture ก็ต่างกันนะครับแต่ละอันคือเป็นไม้ที่หนาแล้วก็มี texture ลายน้ำที่สวย และตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่บาร์สตู
ถูกต้องครับ
นะครับ
เราพยายามสร้างคอนเซปต์ว่าโอเคถ้าสมมติคนเรามีระเบียงแคบๆขึ้นมาเนี่ยนะฮะการใช้งานยังไงเนี่ยให้ได้ผลประโยชน์มากที่สุด
ครับ
นะครับถ้าสมมติเราใช้เป็นลักษณะของ bar stool แทนที่จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะฮะการที่มีเพื่อนมาสังสรรค์หรืออะไรเราสามารถยืนไปคุยไปหรืออะไรเนี่ย
ไม่เด๋อนะพี่นะ
ใช่มัน
ถ้ามีมากกว่า2คนนะ
มีมากกว่า2คนมันสามารถจัดพื้นที่ได้คุยไปมีเพื่อนๆมาล้อมวงหรืออะไร
ก็ยังยืนได้ คนนี้ก็นั่งไป
นะครับ ใช่แล้วอีกส่วนหนึ่งที่เราตอนนี้เนี่ยทำอยู่ก็คือจะเป็นลักษณะของ
อู้
vertical garden นะครับตัวนี้คือตัว green wall ถูกต้องครับตัว
เอาออกได้ด้วยพี่
green wall ตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็นลักษณะเหมือนกับว่าเราจัดสวนขึ้นมาหรือว่าเวลาเรามีระเบียงเนี่ยนะครับแล้วเรา ต้องการจะบล็อกเพื่อนบ้านนิดๆหน่อยๆนะฮะโดยที่ไม่ให้มันดูว่ารุนแรงเกินไปก็ใช้เป็นลักษณะของกระถางต้นไม้โดยมีการสลับจับเปลี่ยนตำแหน่งให้เหมาะสมได้
อันนี้ก็สำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัด
ถูกต้องครับ
นะครับอาจจะเป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์
คราวนี้เรามาดูเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากหวายเทียมดู
ครับ
นะครับหวายเทียมเนี่ยมันเป็นอะไรซึ่งตอนนี้เนี่ยเราค่อนข้างมีเยอะในตลาดพอสมควร
ครับ
นะครับแต่รูปแบบของหวายเทียมเนี่ยมีข้อจำกัดนิดนึงเพราะว่างานทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นงานสาน
งานฝีมือแต่หวายเทียมเนี่ยก็คือทำมาจากพลาสติกถูกไหมพี่
คือฝีมือ traditional นิดนึง ครับ ถูกต้องครับใช่ซึ่งในตลาดตอนนี้ต้องยอมรับว่ามีหลายคุณภาพหลายชนิดด้วยกัน
ครับ ก็คงมีหลายเกรด
นะฮะแล้วในส่วนของโครงสร้างเนี่ยก็จะเป็นงานโครงสร้างซึ่งเป็นอลูมิเนียมนะฮะ
ทำไมต้องเป็นอลูมิเนียมอะพี่
อลูมิเนียมเนี่ยมันจะเป็นตัวที่มีน้ำหนักเบา
น้ำหนักเบา
นะครับแล้วก็เวลาการยึดเก็บปลายเก็บอะไรเนี่ยมันสามารถจะยึดได้ก็คือใช้ปืนลมยิงหรืออะไรเป็นการเก็บปลายข้อแนะนำนิดนึงสำหรับการใช้หวายเทียมเนี่ยนะครับก็คือว่าหวายเทียมเนี่ยมันเป็นลักษณะของงานพลาสติกอยู่
ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นในการใช้งานเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังในลักษณะของการกระแทกนะฮะในส่วนของตัวกระแทกขอบหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งหวายตรงนี้พอมันเป็นรอยหรืออะไรมันสามารถจะแตกขาดได้ง่าย
น่ะ อ๋ออันนี้ก็คือวิธีการดูแลรักษาเขา
แค่นั้นเอง ใช่ครับ
เราก็รู้พอสมควรเกี่ยวกับเรื่องหวายเทียม
ครับ
นะครับอันนี้มีวัสดุอุปกรณ์อย่างอื่นอีกไหมครับพี่
ลองอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลักษณะของอลูมิเนียม
อลูมิเนียม
ถูกต้องครับ
อย่างนี้มา
ใช่ครับไปดูตรงนี้นิดนึง
ย้ายมานั่งมาดูย้ายมาดูของจริงเลย
นะครับ
อุ้ยเบาจัง
นั่นคือข้อดีของอลูมิเนียม นะครับเพราะว่าอลูมิเนียมเนี่ย
นี่ไม่ถึงโลนะเนี่ย
ที่ใช้กับงาน outdoor เนี่ยจะเป็นงานอลูมิเนียม powder coat ทำให้สีของมันเนี่ยมีความแข็งแรง
ครับ
มากกว่าการ finishing ทั่วไปนะฮะ
powder coat เนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็คือการพ่นเม็ดทราย
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็ผสมลงไปในสี
ถูกต้องครับเพราะงั้นผิวมันจะค่อนข้างหยาบนิดนึงนะฮะแต่ความแข็งแรงหรืออะไรเนี่ยความทนทานของสีจะเยอะกว่า
นะครับ ครับผม แหมวันนี้ได้ความรู้มากมายเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของวัสดุหลักๆที่ดีสวัสดิ์นำมาเลือกใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์สนามนะครับ
ครับ
แทบจะไม่มีขอบเขตแล้วตอนนี้ว่าเฟอร์นิเจอร์สนามนั้นสามารถเอาเข้ามาใช้ภายในบ้านได้ด้วยนะครับแต่ก็เป็นบางชิ้นบางสไตล์นะครับวันนี้ขอบคุณพี่ไม้มากๆนะครับมาร่วมพูดคุยในรายการครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้เจ๋ก็จะมาชวนท่านผู้ชมจัดกระเช้าดอกไม้แขวนกันค่ะ
ผมเดินทางมาที่บราซิล เพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆ กับ Ford EcoSport เพราะผมเชื่อว่าทุกๆที่มีเรื่องราวดีๆ ซ่อนอยู่ มาร่วมค้นหามุมมองใหม่ๆ ไปด้วยกันกับ Ford EcoSport SUV สำหรับชีวิตในเมือง ราคาเริ่มต้น 669,000 บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
เริ่มวันใหม่ สไตล์คุณ เบอร์รี่หนึ่งในใจคุณ
สบู่ pH สูงอาจทำลายเกราะป้องกันผิว แบคทีเรียจึงอาจสะสมที่ผิวได้ ใหม่เจลอาบน้ำเดตตอลชำระล้างแบคทีเรียด้วย pH เป็นกลางจึงไม่ระคายผิว ให้เดตตอล pH Balance ดูแลเกราะป้องกันผิวคุณ
สีย้อมไม้ที่เคลือบแค่ผิวไม้ อาจจะแห้งเร็ว
เสร็จแล้ว
แต่ล่อนเร็ว
ที่แห้งเร็ว เพราะซึมไม่ลึกพอ ต้องนี่สิ สีย้อมไม้เบเยอร์ ย้อมไม้ ไม่ย้อมแมว
ด้วยโมเลกุลสี super resin เอกสิทธิ์เฉพาะของเบเยอร์ ซึม ลึกถึงเนื้อใน พร้อมฟิล์มสีโปร่งแสงโชว์เต็มทุกลายไม้ ปกป้องไม้ทนทานนานกว่า
สีย้อมไม้เบเยอร์
ขายดีอันดับหนึ่งทั่วประเทศจากเบเยอร์
ในอินปันแอปพลิเคชันที่รวบรวม Pocket Book ไว้มากที่สุด และนิตยสารชั้นนำอีกมากมาย ในอินปันตอบโจทย์การใช้งานทุกไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ ด้วยคุณสมบัติ 3 ประการ โหลดง่าย โหลดได้แล้ววันนี้ที่ Apple Store Google Play และ PC จ่ายสะดวก เลือกซื้อหนังสือหรือนิตยสารที่คุณชอบ ผ่านแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์ naiin.com สะดวกสบายด้วยช่องทางการชำระเงินที่หลากหลาย บัตรเครดิต โอนเงินผ่านบัญชีเคาน์เตอร์เซอร์วิสและ 7-Eleven อ่านได้ทุกช่องทาง อ่านสะดวกทั้งสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือ PC ไม่ว่าจะเป็นนิยายในรูปแบบ EPUB ที่ให้คุณสามารถปรับขนาดตัวอักษร สีตามความชอบ หรือสนุกกับนิตยสารในรูปแบบ Interactive ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในอินปันวันนี้ รับฟรี อีบุ๊กจากสำนักพิมพ์ชั้นนำในอินปันโหลดง่ายจ่ายสะดวก อ่านได้ทุกช่องทาง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกับช่วงคนสวนชวนทำนะคะ วันนี้เจ๋ก็จะมาชวนท่านผู้ชมจัดกระเช้าดอกไม้แขวนกันค่ะ เรามาดูกันที่อุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์นะคะเราก็เริ่มที่พันไม้นะคะ พันไม้เนี่ยจะต้องเลือกให้ชนิดที่ชอบทั้งแสงความชื้นคล้ายๆกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น tuberous begonia นะคะ ปกติท่านจะเห็นบีโกเนียที่แบบว่าเป็นไม้ใบสีสวยๆใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้ tuberous begonia ก็จะมีดอกให้เห็นสวยงามด้วยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นพรมกำมะหยี่นะคะ ไอวี่ด่างนะคะ ตีนตุ๊กแกด่างค่ะ ปกติเราจะเห็นตีนตุ๊กแกสีเขียวๆใช่ไหมคะ วันนี้ก็จะมีแบบสวยๆมาให้ชมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลิปสติกนะคะ ดอกจะมีสีแดงนะคะ ตัดกับใบสีเขียวเข้มสวยทีเดียวค่ะ ภาชนะของเรานะคะ ที่เราเอามาให้ดูเนี่ยก็จะมีแบบกลมนะคะ ซึ่งบุใยมะพร้าวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กับอีกแบบนึงนะคะ ก็คือจะตีตะข่ายทั่วทั้งกรอบเลยนะคะ สำหรับอุปกรณ์ทั่วไปนี้นะคะ เราจะสามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายอุปกรณ์การเกษตรค่ะ วัสดุปลูกสำหรับการทำกระเช้าเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติก็คือเด่นก็คือน้ำหนักเบาค่ะ เราก็จะเลือกใช้กาบมะพร้าวสับนะคะ พีทมอสนะคะ อีกตัวหนึ่งที่จะช่วยเป็นเหมือนกับว่าให้ปุ๋ยกับพันไม้ด้วยก็คือ เศษใบไม้ผุนะคะ อย่างเช่นพวกใบก้ามปูใบทองหลางนะคะพันไม้นะคะก็เหมือนมนุษย์เราค่ะ ก็จะต้องได้รับอาหารบ้างเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะต้องใส่ ปุ๋ยให้เขาบ้างนะคะ อย่างตะกร้าเนี่ยเราก็จะใช้เป็นเม็ดปุ๋ย ละลายช้านะคะ สูตรเสมอค่ะ เราก็เริ่มมาที่วัสดุปลูกอันแรกเลยนะคะ คือกาบมะพร้าวสับนะคะ เราใช้เพียงนิดหน่อยพอค่ะ ถ้าเป็นพื้นโดยทั่วไปนะคะ ก็จะลองออกมาประมาณสัก1นิ้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาชนะแบบนี้ก็คือลองกากมะพร้าวสับให้เต็มทั่วทั้งภาชนะเลยพีทมอสค่ะ เป็นวัสดุปลูกชิ้นหนึ่งที่มีคุณสมบัติที่ดีมากนะคะ เบาด้วย สัดส่วนก็1ต่อ1นะคะ ทั้งกากมะพร้าว ทั้งใบไม้ผุ ทั้งพีทมอสนะคะ ค่ะ เราลงวัสดุปลูกกัน 3 ชนิดนะคะ ไปเรียบร้อยแล้ว เราก็มา เติมอาหารให้เขานิดนึงค่ะ ไปเติมปุ๋ยกัน แล้วก็โรยออสโมโคสนะคะ ลงไปนิดหน่อยค่ะ ที่ทำแบบนี้เป็นเพราะว่าเราต้องการที่จะใช้เป็นปุ๋ยรองพื้นนะคะ เวลารากพืชเขาเจริญเติบโตเขาจะได้ไปถึงอาหารได้ค่ะ เอาละเรียบร้อย เราก็มาถึงพันไม้นะคะ ทางด้านนี้ นี่เราเลือกมาดอกสวยเลยนะคะ เราจะต้องลงไม้ที่คิดว่าเด่นสวยที่สุดนะคะ ลงไปก่อน แล้วค่อยเติมพันไม้ข้างเคียงแทรกลงไปค่ะ เอามือจับโคนต้นเขานะคะ แล้วก็ คว่ำกระถางลงค่ะ นะคะ เราจะถอดกระถางแบบนี้เลย ต้องระวังอย่าให้ ต้นหักนะคะ คราวนี้เนี่ยดินที่เขามาอยู่เนี่ยมันเยอะไปใช่ไหมคะ มันไม่เหมาะสมกับภาชนะเราเดี๋ยวพอตั้งเสร็จมันจะสูงโดเดเราก็เอาดินเขาออกนิดนึงนะคะ โอเค เราก็ลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยพันไม้ข้างเคียงนะคะ อย่างเช่นเป็นพวกไอวี่ด่าง ตีนตุ๊กแกนะคะ หรือว่าเป็นลิปสติก จะเพิ่มความสวยงามให้กระเช้าค่ะ เพราะว่าพวกนี้เขามีลำต้นทอดเลื้อยค่ะ มันจะได้ดูพลิ้วไหวสวยงามนะคะ เวลาเราแขวน ต่อด้วยลิปสติกต้นนี้ก็ต้นใหญ่ทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราจะค่อยๆเอาออกจากกระถางเดิมนะคะเราก็ทำการแบ่งกระถางนะคะเพราะว่ามันใหญ่เกินไปที่จะลงเป็นก้อนเดียวนะคะ เราก็มาดูนะคะว่ายังเหลือช่องว่างตรงไหนอีกบ้างนะคะ เราจะต้องเติมพันไม้ให้เต็มค่ะกระเช้าของเราจะได้ดูสวยงามนะคะตรงนี้ยังมีช่องว่างอยู่ค่ะเราก็เอาพันไม้ที่เหลือนะคะเป็นลิปสติกค่ะ ใส่เข้าไปมันยังดูหลวมๆอยู่เลยนะคะเราก็จะต้องเติมวัสดุปลูกนะคะให้แน่นค่ะเพื่อที่รากของเขาจะได้เจริญเติบโตดีค่ะ ค่ะหลังจากที่เราลงพันไม้เสร็จเรียบร้อยนะคะเติมช่องว่างทุกช่องแล้วนะคะเราก็ต้องมาเช็คทรงพุ่มกันดูค่ะว่ามีตรงไหนขาดเกินกลมเบี้ยวหรือยังไงนะคะ เราก็ต้องเทิร์นให้สูงขึ้นอีกหน่อยค่ะโอเคค่ะยังเห็นว่าอันนี้ฮะชี้โดชี้เดนะคะก้านนี้ไม่ต้องกังวลค่ะเราตัดไปปักชำใหม่ได้นะคะ ค่ะเมื่อเราจัดกระเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาต่อโซ่กันค่ะอันนี้จะใช้โซ่ทั้งหมดนะคะ3เส้นนะคะ อย่าลืมนะคะเวลาติดตั้งตำแหน่งของโซ่จะต้องให้เขาสมดุลกันนะคะ เมื่อเราต่อโซ่ครบทั้ง3ด้านแล้วนะคะเราก็เอามารวมที่จุดเดียวกันค่ะ ต่อเข้ากับตะขอตัว S นะคะ เอาละค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไม้กระถางแขวนค่ะก่อนที่เราจะนำเขาขึ้นไปแขวนประดับใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะหรือว่าเป็นมุมต่างๆของบ้านเราก็ควรที่จะรดน้ำเขานิดนึงนะคะโดยหลีกเลี่ยงนะคะที่จะ รดให้โดนบริเวณดอกค่ะเพราะเดี๋ยวเขาจะเหี่ยวเฉาง่ายนะคะ หมดเวลากันแล้วนะคะสำหรับช่วงคนสวนชวนทำค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคราวหน้าใครจะชวนทำอะไรแล้วคุณจะเลือกทำอะไรค่ะการจัดสวนนั้นสนุกค่ะเริ่มง่ายๆเพียงแค่คุณเริ่มลงมือทำค่ะวันนี้เจ๋ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เสียดายนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกับผมและรายการ The Gardener ได้ใหม่นะครับกับสวนสวยๆและไอเดียง่ายๆในการตกแต่งสวนทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ถ้าคิดถึงสวนคิดถึงเรา The Gardener สวัสดีครับ
มหกรรมสินค้าสุขภาพอาหารความงามที่ดีที่สุด Health Cuisine and Beauty Festival 2-6 กรกฎาคมนี้ที่ศูนย์สิริกิติ์